สวัสดีค่ะ นิตยสาร Writer นะคะเป็นอีกหนึ่งหลักไมล์สำคัญในวงการวรรณกรรมนะคะ นิตยสารนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวแทนการสื่อสารระหว่างนักเขียนแล้วก็นักอ่านในยุคสมัยหนึ่งค่ะ จนถึงวันนี้ สิบสาม ปีแล้วค่ะ ที่นิตยสาร Writer หายไปนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ และในปีนี้ Writer กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะคุยกับผู้ที่กล่าวว่ายอมรับไม่ได้ถ้าหากสังคมไม่มีหนังสือเล่มนี้ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณบินหลาสันการาคีรีนะคะ นักเขียนรางวัลซีไรต์และบรรณาธิการร่วมนิตยสาร Writer สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำเนิดของนิตยสารเล่มนี้ค่ะ Writer
Writer เกิดปีสามห้านะฮะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีนิตยสารอื่นในแนวเกี่ยวกับ นักเขียนนักอ่านที่เกิดอยู่แล้วในสังคมไทยนะฮะ โลกหนังสือถนนหนังสือหนอนหนังสืออะไรจนกระทั่งมาถึง
ค่ะ
Writer นะครับคุณขจรฤทธิ์รักษานักเขียน นะครับซึ่งต่อมาได้รางวัลศิลปาธรเนี่ยก็เป็นบรรณาธิการเป็นเจ้าของนะครับ คุณขจรฤทธิ์ทำอยู่เล่มนี้ประมาณสักสี่ปีสามปีสี่ปีนะครับแล้วก็ ก็ประกาศว่าจะจะหยุดทำนะครับคุณกนกพงศ์สงสมพันธ์
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเพิ่งได้รางวัลซีไรต์ก็ ก็เป็นห่วงนะครับก็เคยเคยเข้ามารับทำแทนนะครับแต่คุณกนกพงศ์ก็ทำได้ประมาณไม่ถึงสองปีดีนะครับคุณกนกพงศ์ก็หยุดหนังสือเล่มที่หยุดเมื่อปีสี่หนึ่งครับแล้วก็หยุดมานานครับผม
ค่ะ ค่ะ หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทำไมในยุคที่มีหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ได้รับการตอบรับ เป็นอย่างดีเลยทั้งในหมู่นักเขียนเองแล้วก็นักอ่าน
เรียกว่าดีฮะคือหมายว่าคำว่าดีหมายถึงว่า นักเขียนนักอ่านรู้จักกันหนังสือรู้จักหนังสือเวลามีข่าวสารเวลามีความเคลื่อนไหวในหนังสือก็เป็นที่รับรู้รับทราบนะครับ แต่ว่า โดยโดยยอดขายของมันแล้วก็โดย ความกว้างเนี่ยมันไม่ได้กินกินบริเวณกว้างไปกว่าการการที่เป็นนักอ่านและนักเขียนอย่างอย่างเข้มข้นในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็คือพูดพูดได้ว่าเป็นที่รู้จักในวงการนะครับแต่ไม่ได้รู้จักขยายเป็นวงกว้างครับผม
อือฮึแล้วผู้ที่รู้จักนี่ทำไมส่วนใหญ่ถึงผูกพันกับนิตยสารเล่มนี้คะ
ผมว่ามีสองสามอย่างอันแรกก็คือมันเป็นเรื่องของ เพื่อนคุยกันเป็นเรื่องของเพื่อนคน คนที่รู้จักกันคนที่รัก ชอบในสิ่งเดียวกันคนที่อยากหาคำตอบ ในเรื่องคำถามเดียวกันนะข้อแรก ข้อสองคือความสวยงามของหนังสือนะครับ
ค่ะ
Writer ในในยุคนั้นเนี่ย ได้ภาพนักเขียนภาพมือดีนะครับคุณอุกฤษทองละอาซึ่งเป็น
อืม
จิตรกรเป็น ผู้เขียนสีน้ำได้ ในแนวแนวเหมือนจริงเนี่ยผมคิดว่าได้ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
คุณอุกฤษก็รับผิดชอบ ปกหนังสือ Writer ในยุคคุณขจรฤทธิ์ทุกเล่มนะครับ
อืม
จนนักอ่านหลายท่านเนี่ยก็สะสมนักอ่านบางคนอยู่อเมริกา เห็นภาพที่ตัวเองชอบบินมาเมืองไทยมาซื้อรูปที่คุณอุกฤษวาดกลับไปนะฮะเรื่องของปกเรื่องของความงามก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้
ค่ะ
อ่าเรื่องหนังสือที่มันเข้มข้นอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นที่รู้จักมาก
แล้วถ้าส่วนตัวคุณบินหลาเองนะคะถ้าพูดถึงในฐานะนักอ่านนะคะโดยตัวเองแล้วเนี่ยรู้จัก Writer เมื่อไหร่แล้วก็ประทับใจยังไงคะ
ช่วงที่ Writer กำเนิดตอนนั้นผมผมเป็นนักข่าวนะครับผมเป็นนักข่าวอยู่หนังสือพิมพ์อยู่มติชนอยู่ข่าวสดนะครับก็ ตอนนั้นก็เป็นนักอ่านแล้วก็เป็นคนที่อยากเขียนหนังสือนะฮะก็ติดตามเป็นแฟนเป็นสมาชิก
ค่ะ
นะครับเป็นความผูกพันจนกระทั่ง Writer เลิกไป เราก็เราก็ใจหายแต่พอดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผม
ค่ะ
ลาออกแล้วก็คิดคิดจะเป็นนักเขียนพอดี
เออเนี่ยเป็นเพราะอะไรเราถึงจะต้องอยากอ่านประจำ
เราอ่านมาก่อนแล้วเราอ่านตั้งแต่มีมีโลกหนังสือมีถนนหนังสือเรารู้ว่าความเคลื่อนไหวหนึ่งความเคลื่อนไหว ก็เป็นเรื่องที่เราสนใจแต่สำคัญกว่านั้นก็คือการพัฒนาการของตัวเราเนี่ย
ค่ะ
เราอยากเป็นนักเขียนเราอยากเป็นศิลปิน ซึ่งเราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ถ้าเราขาดบทวิจารณ์ขาดคำวิจารณ์นะครับเราเรียนรู้ใน
อืม
Writer ในโลกหนังสือถนนหนังสือเนี่ยหลายแบบแบบนี้คือการอ่านงานประพันธ์ แบบนี้คือการอ่านงานวิจารณ์
ค่ะ
และแบบนี้คือการสอน ให้เราทำ นะครับทั้งสามแบบเนี่ยจะเป็นการพัฒนาในความในฐานะที่เราอยากเป็นนักเขียน
ค่ะ
นะครับ และในส่วนที่เราเป็นนักอ่านงานวิจารณ์มันก็พัฒนาให้เราเป็นนักอ่านที่ดีขึ้นเห็นมุมเห็นวิธีคิดที่ที่หลากแนวมากขึ้นนะครับ
ค่ะโดยส่วนตัวคุณบินหลาเองมีเล่มไหนฉบับไหนที่ชอบมากเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อ่านทุกเล่มนะครับคือคือ Writer เนี่ยผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือมันเป็นพัฒนาการอ่านของเรา ไม่ว่าเราเป็นคนอ่านหนังสือหรือเป็นคนอ่านโลกอ่านชีวิตอ่านอะไรก็ตามใน Writer มันจะพัฒนาก็เลยก็เลยอ่านมาทุกเล่มนะครับ เล่มที่ชอบมากที่สุดก็คงเป็นอ่า เป็นหลายเล่มด้วยกันและคงคล้ายๆกับหลายคนเช่นเล่มหนึ่งนะฮะซึ่งเป็น อยู่ๆก็มีภาพปกคุณอุกฤษออกมาทำให้เราตกใจว่าโอ้โหทำได้สดสวยสดงดงามขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
เล่ม Writer ที่หายากก็มีเล่ม เล่มสัมภาษณ์คุณ หงาสุรชัยนะครับสัมภาษณ์คุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นเล่มที่หายากแล้วก็เป็นเล่มที่อ่านสนุกนะฮะผมก็ชอบพวกนี้ครับ
ค่ะ เท่าที่ฟังดูนะคะ เท่าที่ทราบมาเนี่ย ก็มีแฟนๆ มากมายเลยของ Writer แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมณวันหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด Writer ถึงต้องปิดตัวลง
ทั้งคุณขจรฤทธิ์แล้วก็คุณกนกพงศ์บรรณาธิการเนี่ยจริงๆแล้วโดยธาตุแท้นะผมคิดว่าเขาเป็นนักเขียนนะครับเขาก็บอกว่าเขาเป็นนักเขียนนะฮะ Writer Writer เป็นหนังสือที่มีผู้อ่าน กลุ่มชัดเจนนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มจำกัดเหมือนกันนะฮะบวกกับความอยากเป็นนักเขียนของบรรณาธิการทั้งสองคนนะฮะพอถึงวันหนึ่งก็รู้สึกว่าโหยหาอยากกลับไปเขียนหนังสือนะฮะ
อืม
ผมคิดว่าตรงนั้นก็คงเป็น เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ แรงแรงจูงใจหรือแรง หรือความเชื่อที่จะทำไปเนี่ย เปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะฮะ
หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนักเขียนที่มีใจรักในงานเขียนจริงๆเนี่ยต้องมานั่งสองตำแหน่ง คือหมายถึงว่าต้องมาดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการด้วยเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงใช่ไหมคะ
คือขณะที่เราทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งคงต้องทำหนักและทำให้ดีที่สุดนะครับมัน มันคงเป็นไปไปยากที่จะทำทั้งสองหน้าที่อย่างอย่างตอนที่ผมตัดสินใจจะมาทำ Writer เนี่ย ผมก็รู้ตัวชัดเจนว่าจะไม่ได้เขียนหนังสือนะครับแต่เนื่องจากเราก็เราก็ชัดเจนเหมือนกันว่าเราจะมาทำสองปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่เรากำหนดหรือเรายอมรับ
ค่ะ
แล้วก็ทำมันไป
เป็นเงื่อนไขที่เราต้องยอมรับนะคะ
ครับ
คุณบินหลาเองเคยพูดไว้ว่ายอมรับไม่ได้ หากสังคมไม่มีนิตยสารเล่มนี้ไม่มีหนังสือเล่มนี้ เป็นเพราะอะไรอะคะ
ไม่เชิงว่าไม่เชิงว่าต้องเป็น Writer แต่พูดในเชิงว่าต้องเป็นหนังสือหนึ่งนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับงานเขียนการพัฒนางานเขียนงานอ่าน เพราะว่าอย่างอย่างที่ผมเรียนนะศิลปะเนี่ยมันจะงอกงามได้ด้วยด้วยการด้วยการศึกษาและด้วยการวิจารณ์นะครับ ในในอดีตนะฮะเราไปศึกษาในในในกรีกในปรัชญากรีกเนี่ยเขาจะสอนเด็กเวลาเด็กเกิดมาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะสอนสามวิชานะฮะสามวิชาที่เด็กขาดไม่ได้เลยหนึ่งวิชาความรู้นะฮะก็จะให้ครูมาสอนให้นักปราชญ์ทางฟิสิกส์ทางคณิตศาสตร์มาสอน สองคือวิชาความดีนะฮะใช้ศาสนาเป็นกำหนดตัวกำหนดสอน แล้วก็สามคือวิชาความงามนะฮะสอนผ่านสุนทรียะต่างๆสอนผ่านละครสอนผ่านวรรณกรรมผ่านเพลง คราวนี้พอมาดูในสังคมไทยนะฮะ เราจะเน้นให้เด็กเก่ง นะฮะมีความรู้ดีกับเด็กเป็นคนดีนะครับเราเน้นสองสองขานี้มากเลยนะฮะเราเราไล่ละเลยขาของความงามไป
อืม ค่ะ อืมเรื่องสุนทรียะ
นะครับ สุนทรียะนะฮะอันนี้พอขาดสุนทรียะมันมันเกิดอะไรขึ้นครับ สุนทรียะเนี่ยครับมองดูเหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งล่องลอยในอากาศ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นเรื่องของความกล้าหาญความกล้าตัดสินใจ การรู้ ว่าอะไรคืองามจากข้างในจากตัวเองนะฮะตอนหลังเราก็มาโทษโทษเด็กโทษว่าเอ๊ะเด็กของเรา ตามแฟชั่นนะตามเกาหลีนะตามญี่ปุ่นนะตามฝรั่งนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ถูกสร้างให้ให้มีความงามข้างในเราเลยต้องไปหาความงามจากข้างนอก
อืม
ไปหาความงามจากที่คนอื่นเขาตัดสินแล้ว
ค่ะ
เราไม่กล้าตัดสินเอง นะครับ
เราไม่กล้าเลือกเองนะคะ
ไม่กล้าเลือกเองเลยเราถูกตัดสินให้ให้คนอื่นเขาตัดสินก่อนแล้วหรือค่อยค่อยเอามาใช้
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ไม่ถูกสอนเรื่องความงาม หนังสือนี่เป็นส่วนหนึ่งของความงามนะครับ แล้วก็หนังสือจะพัฒนาได้ต่อเมื่อมีมีหนังสือที่เป็นสื่อกลาง ของคนอ่านหนังสืออีกทีหนึ่งของคนเขียนหนังสืออีกทีหนึ่งที่จะมาเล่าเรื่องมาถกเถียงมาวิจารณ์มาพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาให้สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ความงามที่หนังสือสามารถถ่ายทอดได้หรือสุนทรียะ
อืม
ที่หนังสือสามารถสื่อไปถึงผู้อ่านได้คืออะไรคะ
ความงามเนี่ยมันอาจจะพูด พูดกว้างๆเราอาจจะนึกเห็นภาพดอกไม้นึกเห็นภาพอะไรภูเขาอะไรแต่จริงมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมยกตัวอย่างในชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ในชีวิตเราเราเผชิญความความงามเผชิญความยากความง่ายของอารมณ์ นะครับความงามนี่คืออารมณ์ สิ่งที่ผมเห็นบ่อยๆของคนที่ไม่ได้อ่านวรรณกรรมก็คือว่า พอคุณอายุถึงสี่สิบขึ้นไปเนี่ย ปัญหาในชีวิตมันจะยาก มันจะไม่มีเรื่องถูกไม่มีเรื่องผิด
อื ม
สักทีเดียวไม่มีขาวไม่มีดำสักทีเดียวมันเป็นเรื่องสีเทาบ้างเป็นเรื่องที่มีถูกในผิดมีผิดในถูก
ค่ะ
คนที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตเยอะๆถึงจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ และไม่มีทางที่ชีวิตจะผ่านประสบการณ์ได้ถ้าเราไม่ได้ศึกษาชีวิตคนอื่นมาก่อนถ้าเราไม่ได้อ่านชีวิตคนอื่นมาก่อน นะครับเราจะแก้ปัญหาไม่ถูกเราจะจังงังแล้วเราก็รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจทุกครั้งไป
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเราเอ๊ะเราตัดสินใจไม่ถูกเพราะว่าเราเห็นประสบการณ์น้อยเกินไปหนังสือช่วยได้เยอะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าอายุสี่สิบแล้วไม่อ่านวรรณกรรมไม่อ่านอะไรมาก่อนเนี่ยมันเหมือนกับคนตกน้ำนะครับว่ายน้ำหัดว่ายน้ำตอนนั้นไม่ทันแล้วครับ
อืม
นะครับเราต้องหัดสะสมมา
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์ชีวิตมากเพียงพอ
ครับ
เราก็จะสามารถตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างได้ หรือถ้าไม่มี
ผ่านปัญหาได้ฮะ
อือฮึ ก็อาจจะใช้หนังสือหรือวรรณกรรมเนี่ยแหละนะคะ เป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยเราตัดสินใจเรื่องอะไรๆได้
ครับ คือประสบการณ์ของคนอื่นการอ่านวรรณกรรมก็คือการอ่านประสบการณ์ของคนอื่น
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีคำตอบที่เราก็ต้องมาพิจารณาเองว่าเราจะเลือกใช้คำตอบแบบไหนอย่างไรนะคะทีนี้
ใช่ครับใช่
นิตยสาร Writer อย่างที่ทราบกันนะคะว่าหยุดไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
นะคะถึงวันนี้ สิบสาม ปีนะคะ
อือฮึ
ตัวคุณบิหลาเองใช้เวลากี่ปีคะในการที่จะตัดสินใจรวมถึงทำให้เป็นรูปเล่มแล้วก็ออกมาในปีนี้
ผม ผมผมเรียกร้องมาหลายปีนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปเจอคุณคุณขจรฤทธิ์ก็ไปเรียนคุณขจรฤทธิ์ว่าเอ๊ะ ขอหัวนิสาร Writer ไปให้ใครทำหน่อยได้ไหมผมอยากให้มีหนังสือเล่มนี้ในสังคมนี้นะครับคุณขจรฤทธิ์ก็ยกให้ ผมก็เที่ยวตะเวนบอก พี่บอกน้องบอกพวกพ้องบอกทุกคนที่ผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะทำ นะครับอยากเห็นอยากให้มีทุกคนเห็นด้วย แต่ไม่มีใคร พร้อม
ค่ะ
ไม่มีใครยืนยันว่าตัวเองแบบพร้อมจะทำนะครับ อันนี้พอบอกคนอื่นมากๆมันก็เหมือนเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องไม่รับผิดชอบตัวเอง เราเหมือนกับไปผลักภาระให้คนอื่นนะครับ
อืม
ผมก็ก็เลยพูดกับเพื่อนสนิทอีกสองท่านนะฮะคุณวรพจน์ นะครับแล้วแล้วก็คุณนารานะครับคุณพรชัยวิริยะประภานนท์นะครับ
ค่ะ
ก็ชักชวนกันคุยกันว่า เป็นไปได้ไหมถ้าเราจะ ทำหนังสือเล่มนี้ออกมาให้ให้เขาเห็นว่ามันสมควรจะมี มันต้องมีนะครับ และวันหนึ่งเนี่ย หลังจากที่เราไม่ทำแล้วเนี่ยก็จะมีคนอื่นมาทำต่อ ให้เป็นเรื่องปกติของสังคมนี้
ค่ะ ก็คือต้องมีคนรับไม้ต่อนะคะหลังจากที่ได้มีการพูดคุยก็มีหลายๆท่านเลยที่สนใจแล้วก็อยากที่จะมาร่วมในการช่วยให้
รับไหมต่อใช่
Writer เป็นรูปเป็นร่าง
ทุกคนเห็นปัญหาทุกคนเห็นอุปสรรคแต่ทุกคนก็รู้สึกว่าใช่มันต้องเป็นมันต้องทำเพราะฉะนั้นใครใครคิดว่าตัวเองช่วยอะไรได้ก็จะมาปรนนาตัวมาบอกกันนะฮะว่าเออ ทุกคนเป็นห่วงผมนะฮะห่วงห่วงผมหมดเลยแต่ก็ในขณะที่ห่วงเขาก็มีความ มีความอยากเห็นนะฮะมันก็เลยทำให้หนังสือแบบ
ค่ะ
ก่อตัวชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งคิดว่าเดือนกรกฎาคมนี้ครับฉบับที่หนึ่งวางแผงแน่นอนครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะคะว่าหลังจากที่มีความร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะให้ Writer กลับมาแล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะคะที่คุณบินหลาแล้วก็ทีมงานต้องเจอค่ะเดี๋ยวคุยกันต่อค่ะ